เด็กอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
กินกระเทียม
ชอบกินกระเทียม ล่าสุดชอบกินกระเทียมแล้วค่ะ เริ่มมาจากการกินกระเทียมเจียวนะคะ ตอนนี้มากินกระเทียมที่อยู่ในผัดผัก
yummy เหรอ
แถมชอบกินผักเกือบทุกชนิด เลี้ยงลูกให้ชอบกินผักไม่ยากนะคะ กฎข้อแรกอย่าไปบังคับเขาค่ะ กฎข้อที่ 2 ก็คือต้องกินให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ต้องกินแบบอร่อยอร่อยด้วย พอเขาเห็นเรากินแบบอร่อยอร่อยเขาก็อยากกินตาม
ข้าวเหลือไม่กินนะคะ เอาผักเหลือไปกิน เพราะอะไรคะทำไมไม่กินข้าว
Healthy กว่า
ผัก healthy กว่าเหรอ แต่ฟิลลี่ก็ต้องกินข้าวลูกมันมีคาร์โบไฮเดรตฟิลลี่ยังต้องโต ฟิลลี่ต้องกินคาร์โบไฮเดรตด้วย โอเค กินข้าวให้หม่ามีนิดนึง
และที่สำคัญนะคะ เราจะบอกเขาตลอดว่าอันนี้มีประโยชน์กินได้
คือหม่ามีให้ข้าวน้อยมากแล้วนะ
อันนี้ไม่มีประโยชน์กินแล้วไม่ค่อยดี
ยังกินไม่หมดกลัวอ้วน
อันนี้กินแล้วอ้วน เราก็จะให้เขาตัดสินใจเลือกกินเองค่ะ มันได้ผลมากเลยนะคะวิธีนี้เพราะว่าฟิลลี่ตัวแค่นี้เนี่ยจะเลือกกินแต่ของที่ดีต่อสุขภาพ
กระเทียมกินหมดแล้วเหรอ เด็กอะไรชอบกินกระเทียม หม่ามีละงงจัง
อย่างพวกขนมหวานเนี่ย ถ้าเขาอยากกินเขาก็จะกินแค่นิดๆหน่อยๆพอ
กินไปหมดแล้วกระเทียมอ่ะอันนี้นิดนึง
คือเราไม่ต้องไปห้ามอะไรเขาเลยค่ะ แม่ๆที่มีลูกเล็ก ๆ อยู่นะคะ ลองไปปรับใช้กับลูกดูนะคะ แต่ถ้าลูกโตแล้วก็คงจะเปลี่ยนยากนิดนึง
Samina mina เออเออ waka waka.